อร่อยมี texture
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อร่อย
อร่อย โปรดีๆมาแล้วจ้าสำหรับโปรป่ะป๊าหม่าม้านะครับโอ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 ป๊าป๊าโอมาม้านะครับสำหรับทุกคนที่กำลังเตรียมพร้อมจะเป็นป่ะป๊าหม่าม้านี่เลยนะครับสำหรับโปรดีๆวันนี้เฟอร์ตี้นะครับนี่เลยนะครับ plant based protein ผสมมัลติวิตามินเพื่อช่วยเพิ่มโอกาสนะครับและนี่เลยเฟอร์ต้าเวย์โปรตีนผสมถั่งเช่าและมัลติวิตามินเพื่อบำรุงสเปิร์มนะครับทั้งหมดนี่นะครับ3กล่องสามารถคละได้นะครับจากราคาปกติ 5,940 บาทนะครับแต่วันนี้ซื้อตอนนี้คละได้ด้วยราคาจ่ายเพียง 2,970 บาทเท่านั้นนะครับจ่าย 3,000 มีทอนยังไม่พอนะครับรับซองแถมไปอีกนี่เลย9ซองยังไม่พอครับรับนี้ไปด้วยเลยนะครับสำหรับแก้วเชค1ใบนะครับให้ป๊าป๊าหม่าม้าได้บำรุงกันเต็มที่ในเดือนนี้เดือนแห่งการเป็นแม่เลยนะครับเอาละปั่นสูตรอะไรดีจ้าหม่าม้า
โอเค
เลย
เดี๋ยววันนี้มามานะคะ จะปั่นโปรตีนเฟอร์ตี้กับสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็ราสเบอรี่
โอเคนะครับของป๊าป๊าวันนี้จะทำอะไรที่มันฉีกแนวสักนิดนึงโดยการเอาเฟอร์ต้านะครับผสมกับนี่เลยนะฮะเมล็ดฟักทองแล้วก็พิเศษวันนี้มีน้ำลูกเดือยด้วยนะครับอ่ะ
ป๊าป๊าปั่นอะไร โอเคเอาของมาม่าก่อนไหม
เชิญเลยครับ
เอามาม่าก่อนนะ
มา
ท็อปปิ้งที่คุณก็จะใส่นะคะมีราสเบอรี่มีบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ แล้วก็นี่เลยนางเอกของเรานะคะ โปรตีนเฟอร์ตี้นะคะ ตัวนี้เป็น plant-based protein ผสมมัลติวิตามิน อินโนซิทอลสารบำรุงไข่โฟลิกด้วยนะคะ แล้วก็โคเอนไซม์ Q10 นี่เลยมี4รสนะคะ ตัวนี้เป็นเมลอนญี่ปุ่นสตรอเบอรี่ตัวนี้ชอบสุด วานิลานมข้าว ตัวนี้ก็อร่อยอ่ะ ช็อกโกแลต โปรตีนบริสุทธิ์พร้อมดูดซึม 25 กรัมนะคะแม่ๆ ทานวันละ 2 ซองในช่วงบำรุงไข่และช่วงเตรียมผนังมดลูกค่ะ
ของป๊าป๊าบ้างละครับนี่นะครับเฟอร์ต้าเวย์โปรตีนผสมถั่งเช่าและมัลติวิตามินนะครับอีกกว่า30ชนิดบำรุงสเปิร์มกันไปเลยแล้วก็นี่นะฮะสำหรับเมล็ดฟักทองเราก็ใส่น้ำลูกเดือยแล้วนี่โอ้โหนี่เด็ดมากเลยนะครับอะโวคาโดนะครับอ่ะนี่เลยครับโอ้โห รสดาร์กช็อกโกแลตอร่อยหอมเข้มนะครับ นี่ขาดไม่ได้นะครับ เมล็ดฟักทอง ซิงค์สูงบำรุงสเปิร์มนะครับต้องกินวันละ1กำมือนะครับต้องกินแบบนี้ด้วยนะครับอย่าไปกินแบบปรุงรสหรืออบแห้งมากเกินไปนะฮะ พร้อมไหมครับ one two three เอาละครับ หอมช็อกโกแลตนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินด้วยกัน
ชิมชิม
กินด้วยกัน <laughs> Cheers
ชิม
อืม
อร่อยเป็น texture
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อร่อย
อร่อย ย้ำโปรชัดๆอีกสักครั้งนะครับสำหรับโปรป่ะป๊าหม่าม๊าในเดือนแห่งวันแม่นี้นะครับสำหรับป่ะป๊าหม่าม๊าที่ต้องการบำรุงเฟอร์ตี้เฟอร์ต้าคละได้นะครับ3กล่องจากราคาปกติ 5,940 บาทนะครับแต่วันนี้สามารถซื้อคละได้อะไรก็ได้นะครับจ่ายเพียง 2,970 บาทเท่านั้นยังไม่พอรับไปอีก9ซองยังไม่พอรับนี่ไปด้วยเลยนะครับสำหรับแก้วเช็ครีบทักแอดมินซื้อตอนนี้เลยไม่บำรุงตอนนี้แล้วจะบำรุงตอนไหนอีกล่ะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ครับ Cheers